สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับผมมื้อนี้โจพามาแนะนำเมนูกับข้าวแลงครับผมข้าวแลงวันโจมื้อนี้คือแกงผักหวานครับ ผักหวานบ้านเฮานี่แหละแกงใส่เห็ดครับมีแต่ยอดมันเด่นนี่ครับงามงาม นี่แกงใส่เห็ดหยังก็ไก่
เห็ดขาวเห็ดขอนขาว
นี่แกงใส่ขอนขาวครับ เห็ดขอนขาวมันจะเป็นดอกขาวๆหน่อยๆเรียวๆแล้วครับเดี๋ยวสิคนให้เบิ่งเอาคนเบิ่งนะ นี่คนที่ตักในไม้เบิ่งนะครับนี่ครับ ขอนขาวบ้านในโจครับมันสิออกสีเหนียวๆหน่อยนึงแม่นบ่เห็ดขอน
แม่นออกนุ่มๆ
นี่ครับ นุ่มๆเหนียวๆครับโอเคครับเรามาติดตามเมนูนี้กันเนาะครับเนาะอันนี้ก็สิ เฮ็ดสู่กินแลงครับ
นี่ก็นางรักว่าจะใส่ตอนสิปรุงหม้อนี่นางรักพี่ตุลาว
โอเคครับครับนั่งรักใจตัวเล่าของมันละ
แม่นตรงนี้ละเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้าหน่อยนึงกับเกลือ
ไปครับขอที่ โอเคปลาร้าหนึ่งกับเกลือครับ
พริกกระเทียมตำใส่กันเท่านั้นล่ะ
ครับผม ครับต่อมาครับอีกหนึ่งเมนูครับนี่ไอตัวที่แล่นๆอยู่นี่แหละครับผมจัดการมาแล้วครับนี่ครับ <laughs> วันนี้เมนู ย่างไก่บ้านครับ มันมาแล่นวนหลายคลิปแล้วคลิปนี้ก็เลยจัดการเลย นี่ครับย่างใหม่ๆฮ้อนๆสุดยอดครับ
ทำแล้ว
กำลังแหมกำลังแหม อันนี้เป็นไก่แม่นะครับไก่แม่
โอ้อาจริงจ้ะ
ไก่แม่ ย่างกำลังเหลืองเป็นตาแซ่บก็อย่างนี้ นี่ฝีมือลุงนั่นครับ สุดยอดครับเมนูไก่ย่างไก่บ้าน
ไก่ย่างห้าดาว
ให้ดาวเลยบ่ละนี่ครับคนย่างครับถอดเสื้อย่างเลย เมื่อนี้ที่กินไก่กันเป็นตัวครับเพราะเมื่อวานบอกว่าที่กินเป็นตัวก็เลยได้กินเป็นตัว นี่ตัวซอยครับซอยก่อกวน มันก็เลิกเรียนมา โอเคครับติดตามเมนูต่อไปครับ นี่ก็ของหวานครับเมนูต่อมาครับของหวานครับเป็นวุ้นกะทิครับเฮ็ดเองกับมือครับนี่วุ้นกะทิไอ้ยุ้ยมันเฮ็ด ข้างล่างนี่สิเป็นบุญข้างบนนี่สิเป็นกะทิกะทินี่เฮ็ดคั้นเอาน้ำมะพร้าว แบบว่ามะพร้าวหัวมะพร้าวกะทิมะพร้าวเลยครับ ตรงๆเลย แน่นอนครับอันนี้จนจะแซ่บเดี๋ยวโจซิมก่อนดีกว่าเนาะมันเป็นจะแซ่บเนาะ หวานมัน แช่ช่องฟิตเลยครับ กินต้องติดใจ สองก้อน โอ้
วุ้นอร่อยอ้าว
ใส่ตัวไว้แล้ว
โอ้ย คิดว่าอะไร
ปิด เดี๋ยวจะมีครับนี่ครับ นอโจทครับต้มไหม วันนี้กินนอโจทกินตำบักถั่ว คล้ายๆหน่อไม้แต่บ่แม่นหน่อโจทครับมันหน่อใหญ่โพดโอเคครับผมสุดยอดครับนี่ครับแกงเห็ดก็เรียบร้อยแล้วไอ้ยูมันใส่ผักหวานเข้าไปแล้วแล้วก็ใส่ผักอีตูเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะว่า ว่าเราต้องสิปรุงมันนี่กินได้เลย
เดี๋ยวจะติดปรุงลงมารอรับประทานได้อย่างเดียวครับโอเคครับ
แม่นถูกต้อง อ่า
สุดยอดนี่ครับผักหวานครับต้มหวานจ่วยเลยล่ะโอเคครับติดตามครับผมนี่ครับเมนูต่อไปครับไอ้จุ้ยกำลังตำแม่ครัวคนเดียวครับเฮ็ดเบิดทุกอย่างครับก็เฮ็ดอย่างใจ
ตำบักถั่วค่ะ
ตำบักถั่วนี่ครับตำถั่วเผ็ดๆกินกับไอ้ไก่ย่างครับไก่ปิ้ง
ถั่วฝักยาวเผ็ดแท้ละมื้อนี้ ย่างผีกับต้มโจทพอ
ตำโจทครับนี่ครับ
โจทละโอเลยมื้อนี้
เมนูตำถั่วบ้านไอ้โจเนาะเต็มครกครับมื้อนี้ครับจัดเต็มครับครับผมนี่ครับกับข้าวเฮาก็เสร็จเรียบร้อยครับเรามาตั้งเป็นวงไปแล้วเรียบร้อยครับมีอย่างไรล่ะแนะนำเร็วมื้อนี้สิแนะนำ
มีตำบักถั่ว
ตำบักถั่วครับอันนี้อายุตำกันครับ
แล้วก็ โจ
นี่
ด
หน่อโจทครับหน่อใหญ่ๆอยู่ยกให้เบิ่งในหน่อโจทสุดยอดเลยนี่ครับ
พุ่นล่ะต้นน้อยใหญ่เลยพุ่น
หน่อใหญ่ๆครับนี่หน่อโจทใหญ่เลย
กินกัน
บ่แม่นหน่อไม้เด้อค่ะหน่อโจ
คล้ายๆหน่อไม้แต่บ่แม่นหน่อไม้ครับ
มันเกิดธรรมชาติ
แล้วก็แกงเห็ดใส่ผักหวานครับ
แกะ เห็ดขอนขาวไอ้หวาน
แกงเห็ด อันนั้น
ขอนขาวครับ
แล้วก็
แล้วก็ปิ้งไก่บ้าน
ปิ้งไก่
ครับ
ดะปิ้งไก่หาดาว
ปิ้งไก่หาดาวครับแล้วก็วุ้นครับหวานอายุเฮ็ดของกันนี่ครับ มาครับแซ่บๆกินข้าวนำกันเด้อที่นี่ข้าวแลง
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับน้ำส้ม
มาเด้อค่ะเด้อมากิน
กับยายสินกินแซ่บ
ข้าวยำได้กินกินแซ่บเด้อ
โจสิชำแหละไก่ให้เบิ่งครับนี่ครับไก่เป็นโตครับไก่ย่างเป็นโตโต
นี่ว่าสินควายตัวนี้แห้งเนี่ย คือว่าเอิ้นเจ้าเอิ้นแต่ควายว่าเอิ้นกินข้าวอยู่บ่ได้ยิน
น่าเร็วๆนะแล้ว
พูดแน่มึงระว่าดังๆ
กิน
ไปเด้อกินข้าว
ต้องให้สั่งบ่
บ่ได้กินข้าวเด้อบ่กูเว้าโง่ดอกถ้าแนว
เล่าแบบลาแม่
<laughs>
ห้องให้เฮาจังเสียงดัง
สับเป็นชีชิ้นเลย
เอาละบาดครับเงี้ย
อ้ำโอโอ
หอม
โอ้ละ
หอมไก่ เอาอย่าหยามหรอกตัวมัง ตัวมังด่า
ฮะ ไอ้เรื่องกินเลยเนาะกินเนาะ
ผมบอก ผมบอก ผมปีแล้วว่าเดี๋ยวนี้ คิดว่า
บ่ครบดอกติ
เห็นบอกเจ้าสินหูจะคว่ำกงูโกของมาให้ละ
โอ้เจ้าสินหูจักคว่ำ
คือหน้ากลางว่า
ใส่คำว่าถึงได้ล่ะ
คือหน้ากลางนี่นะลูก
เออหูจักคว่ำนี่หมายถึงว่า <laughs> เล็กหน่อย
กูเจ็บมันจังหน่อยนี่น่ะว่าไหม
เออ
เอาแบบไหน
กูสิหน้ากลางเจ้าของมาให้ละ
เจ้าสินากลาเจ้าเขามาให้ละ
เออ
เอาไปคำหนึ่ง
ว่าไงล่ะเออ
เต้าหนาละเลย
ยำได้บ่นี่
นี่ไปหนึ่งก้อนเดี๋ยวไปสับ
เอา
ปึ๊บ เอาหมูเข้ามาบ่ฮอดกันทีนี้
มื้อนี้กินบ่
ไอ้ว่า
ปลานี่สองตัว
สมมติว่ายังกินเบอร์เลยตัว
วันนี้ละวะ
ปลานี่สองตัวหมดดิ
ปลาหนึ่งสองตัวกินบ่เหมือนเนาะ เหลือแต่กลาง
เดี๋ยวนั้นมันกินว่าอะไร ก็หนูก็กิน
ครับแกงผักหวานสุดยอดครับแกงผักหวาน
เหมือน กินกินยังเลย
แกงผักหวานก็แซ่บแล้ว
หนังไก่ก็เหนียว
ขมดีแล้ว
ผมครับ แก่วดีไก่
นี่เดี๋ยวตัวมาตรง นี่ เราจะกินเลย
ต้องอย่างเอาเดี๋ยวสินค้าวะล่ะ
แกที่ขมแต่
แก่วดีไก่ก็ใหญ่ ไม่ทำไหนหน่อย
มันสุกป่ะดี
ถูกต้มถูกแน่จริง
บ่สุกตัว เป็นไงแอร์
ผมลำๆเลยเนาะ ก็ดีสองดีนึงมันบอก
ๆ ปีตาก็ดีหรือ
ไอ้ตัวนึงก็ไม่บีเดียวด้วย
บัวใกล้แล้วตัวไม่ได้
ไก่ไม่ตัวเดียวจะหลายหัว เพราะว่ามันไก่ไม่หัวเดียวจะหลายตัว
บอก ไอ้อย่างนี้ เป็นรถอะไร เบิ่งข่าวกับเบิ่งข่าวประเทศลาวแล้วครับทุกมื้อนี้
แม่แม่
ฮะ เอาชอบน้อยตัวเนาะ
ไงเหลือง
นั่นแหละ
แบบอยู่หน้าเฮาอยู่เกาะนั่นเกาะหน้าเฮา
กว่าที่โน่นอ่ะ
อย่างนั้นน่ะเออแบบนั้นล่ะ
อยากเค็มไม่ตัวโอ้เนาะ
เขียนไว้กินบ่หมดกินบ่หมดเอาไว้
อยากรู้มากกลัว ฮะ อะไร
นี่เดี๋ยวบ่มีหรอ
มันหวานนะบ่ขมเลย
หวาน
หน่อใหญ่แต่ว่าบ่ขม ครับหน่อโจทย์บ้านถาวรใหญ่ใหญ่สุดยอด
ใหญ่จังเลยโก
กินก็บอกตำบักถั่วเผ็ดๆนี่ครับคำใหญ่ๆสุดยอดอีหลี
อุ้ยเอา มันคอยบ่เปลี่ยน
<laughs> โจสมุนที่บ้านในบางร้านเนาะ ก็จนมันหลายมันนี่แล้ว
ว่างเกิดเนาะ
ตำจักบาทนี่โจ
คือมา20 บาทเลย
20 บาทเดี๋ยวจะตำ
สองสองถุงอย่าง
เนาะเบิ่งเถอะ
ฮะ
คันมันอาละวาดหนักๆได้เอื้อนหาคนซื้อ
ไข่
โจร
โจท
โอ้
โอ้ยเด้อ
แม่บ่ฮู้จักฮอดสูตรว่าบัดนี้
อะไรอะไรของเขา
หนูร่างพอจังทั่วมื้อน่ะจะบอกว่า
วางแซ่บได้ตังค์อีก
มือที่อยากตำอย่างมือ
จำอีปี
ตำอีปิ ตำอะไรเนาะอีปิ
จำอีปู นี่ละเพลงอันตัวนี้อีปี เออยันตัวลงเลย ไม่ได้หมายถึงแฟนคลับชื่อกูเด้อ
เบิร์ด บอกพาดพิงไปเรื่อยเลย
เราเรื่องเพลงบ่ลูก
นี่อะไรน่ะ
เราจะเบิ่งมัน
มันก็โอ้ยเบิ่งโน่นทำบ่ได้หรอก
เราไม่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งตั้ง10 ปี10 ชาติ
จังหวะเพียงว่า
เผ็ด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 
เจ้าอยู่นี่
ที่ดีวะ
ตัวผู้เล็กก็ใหญ่
ที่อย่างลูกมันหน่อยได้หมุนมัน
เออ
ต้นมาบักหลาย
บอก
เอาแฟนตั้งไปหาเอาเกลือมาต้มขาย
ยังเราสิขายอีกอ่ะเราไงมันกรอบเพียงแต่ไหนไว้
ได้หลายนำ
อืม
แม่แค่ว่าอันนี้
ยาปวดโผล่
อันนี้กูมีเงินกูสิเอาไว้หลาย แม่ว่า
เนี่ยมีเงิน
มันมีเงินหน่อยมันบ่แตก
แม่มีกันหน่อยเลย เออมีกันหน่อย
ไปเลยคือ
แดง
มันนี่แหละคือตัวสีสีก่อนไปนอน
แก้ว่าย่างไก่กับตำบักถั่ว
แซ่บ
น้ำบ่
แซ่บ เดี๋ยวไป
ใจประทันโตแล้วโตกินมันก่อนเรา
ไก่มันไม่จอดข้อมันตายเนาะ
โต โตโตโตโจบอก
<laughs>
นุ่ง
มันนุ่งก็หู
ซึ่งตาบ่เหือมีเพชรกับเพชร
เป็นจังได๋ถึงมือตามมา
อืม
ลูก มันตาแจ้งว่าเอานี่นางมัน
นี่ก็มีหนังมันเด้อ
ฮะ นี่ก็มีหนัง
นะ คนนะ
บ่แม่นแนวยำยากเลย
อืม
ไอ้คนเขาดีๆกิน
คนแถวนี้ดีนี่
เพราะหนากินไม่ได้เด้อ
ไปมันจะตาย
นี่บ้านดำมาเลยเนี่ย แล้ววันนั้นพ่อก็ยังกินแต่เสาอยู่พ่อเอ้ย พวกแบบตื่นแต่เช้าขึ้นมา
บอก
ก็ตีหก
ตั้งแต่ 1 ทุ่ม
อืม
ถ้ามานอนก็บ่ได้เอาบนนั้นพวกแบบตั้งแต่ 6 ทุ่ม
ก็เป็นเนี่ย
น่ะก็ว่าจังซั่นแหละ หานอนก็บ่ได้
มันเริ่มหมดแล้ว
มีแต่จะตีดากว่าแปะแปะดู
นี่คนตรงต้องหู
สมองมันไอ้ดากดากที่ไง
<laughs>
ไงที่จังคนบางคน
เพื่อน
ก็กินหมดลูก
เนื้อนั่นนี่ล่ะบ่แม่นจะสี ที่เป็นผู้หญิง
บุญนางบุญบอกบุญเลยขึ้นเลยเลย
ผมยาวๆ ใส่เสื้อสีเขียว
คือเรื่อง
แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่แซ่บบ่
เอายามนี้ได้อยู่สวนอันนี้ยังเกินวงอยู่ แล้วไปไม่หลายแล้วมันอยู่สวนแล้วมัน ใช่บอกความมากมันจะมีเจ้า อีกหน่วย
เอาอย่างแม่
อ้าว บ้านโตเกิน
เพื่อไปเอา เราที่แม่ไปเอาเองบ่ เอามั่งเลย
เอาใส่รถใส่ใส่รถซื้อมา
เป็นเหรอ
แม่ของป้าอีกแล้ว เราใส่ย่าอีกแล้วกินข้าวกับย่าอีก
ใส่บัวบางเนี่ย
จับแล้วจนปากเลย
โอ้
ก็ผักหวานแซ่บดีบ่ผักกินได้ไหน
ก็มันถึง
ไม่เป็นขนาด
พวกแกงหมดเลย หน่อย แกงมือหลังก็อยากยังหมด
เม็ดน่ะ
โอ้เวลาหนูใส่ไข่ย่ากินแม่ไหม หมูใส่ไข่เสียบเลย
บอก
หอม
นั่นเดี๋ยว
หมูใส่ไข่ย่า
แม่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 
หมูใส่ไข่ตำพริกแกงใส่กระเทียม หอม ใส่ไข่หน่อยนึง
ก็ใจหายหลาย
เนี่ย หอมไม่ตอง
แป้งเอว
โอ้โหก็บ้าน มันเป็นหัวมันนี่มันนอกเนาะเป็นโตมันเนาะว่ะเนาะ
เนาะ เป็นจับใจแต่บุ้งสุดเนื้อ
เอาเร็ว
กินโดนต้น
เอออยากกินมื้อเช้าแน่
บ่
อ๋อกินหมูสักก่อนเนี่ยมื้อเช้า
อ๋อครับ
นี่เด้อ
แต่บ่เบียงเหมือนที่ดีเลยนะ มื้อเช้ากินเหนียวตัว
ไม่เอา
มันไม่ตัดหรอก มันขาดเครื่องไง
เครื่องนี้หนูเครื่องนี้มันเหรอ
น่าจะ
ไม่ได้โดนแล้ว
นี่แหละ
ทุกคนเลย เนี่ยแม่มันเป็นเรื่องเดียวหมดเลย
ยิงที่สอบตำรวจกันมา
ฮะ
เขายิงที่ตำรวจ
สิได้
คือว่า นี่เลยอี แต่มึงอยู่บ้านสมองมึงก็เบลอแล้วว่าถึงมีติดสอบตำรวจยังได้นี่
นะคะ
ไปเจียหาหนังสือกฎหมายไม่อ่าน
ยังมีแล้วป่ะมันยังไม่ออกเลย
น้องแอนก็ได้ยินดอก แม่แอนก็ติดตามเด้
คุณนะ ซิมซ้ำกันออกซื้อ แต่ก็จะเป็นอย่างนี้
บอกเลยว่าคือ
เรื่องกินเขาก็เลยเหรอ ตรวจมาไม่ไง
เป็นนินท่านายกเนี่ยนะเรียกว่าเก่งๆนะ
เรียบร้อย นี่นี่นี่
โอเค
น่ะนี่นี่นี่
ในช่องยายสินกินแซ่บดังๆเลยนินท่านายกเลยนะ
นี่ห้าเรื่องใด
ระเบิดโลกนี้แล้ว
หยัง
ได้แล้วเราไปจอบ
ที่มาหยัง
นินท่านายกเจ้าของช่องเราไปชอบนะ
อืม
กับคนในช่อง
หนาวเกี่ยว
บ่เกี่ยวน่าจะได้กินข้าวบ่
เอา ใส่รถเกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยวน่าจะได้กินข้าว
หน้าไม่เกี่ยวเนาะใส่รถเกี่ยวเนาะ เขาว่าเต้นเหมือนเกี่ยวมือป่ะตีเอาความ
เดียว
เฮ้ย
เดี๋ยวหลังนั้นไม่น่าเนี่ย
เออ เอาเป็นให้ไปนะ เดี๋ยวทีละให้ทีละให้ไปซ่า
โอ้ยเจ้าของยังมีอันเป็นร้านให้
คุยไปก่อนดีได้ขอให้คุยแค่เมื่อไหร่
จะเอวพอจะมาจมว่า ปวดเอว ปวดหลัง
จนได้เรียนก็ละลูก มันเป็นยังไงกูจะมีอะไรดอก
แต่ไปนู่นนี่อีก
โอ้ดีเลยว่ากินของข้างในอะไรก็อยาก
คนกินอันถึงก็
ไม่ใช่หรอ
ฮะ
อืมคือต้องประหยัดไว้
ฮะจ้า
บ่จัก
บ่ คือกินได้โดนใช่ไหมมัน
ก็เลยถามยายคน
จะเรียกตน
อิ่มแล้วเด้อเด้อ
บ่
แซ่บ
ได้กินข้าวสวยมาเลย
โอ้ สาวหนังมัน
โอ้หนังละ
มันเป็นหนังที่พอหนังว่า มันกี่หนังว่านี่พูดลาพูดหนัง
หนังมาแล้ว
หนังมาแล้วนะมันว่าเหมือนเมียมันบอกอีกตัวงัวหนังมาแล้ว
สองอันหุ่นเด้
แกก็มีแล้วพอดีแซ่บอยู่ เห็นกินไก่เนี่ยพวกเห็นได้อีเมเอาไว้เมียกินมาได้นั่น
เนี่ย
กินนั่นกินเกียร์
แล้วก็ว่า
เอาหัวมัน
นั่นใจมันไม่อย่างยาก
ไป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 
กินแบบ
อิ่มแล้ว
โอ้โหเหลือหลายคนเดียว
ที่บุญนะครับนี่บุญสุดยอดหวานหวาน
การน้ำตาลเครื่องโลกที่ปรุงอะไรอีกหน่อยนึงก็แล้วมันบ่หวาน มันปรุงหน่อยมันอีก เลย ว้าวพ่อยังจะปรุงหวานหวานเลยบ่
เออ
อีนี่ อีนี่บ่
มาห้องเก็บ โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับการเข้ามารับชมนะครับนี่ก็ทยอยอิ่มกันเหมือนแล้ว
น้องสมยังพ่อในอิ่มด้วย
ก็ฝากไว้ครับช่องยายสิน กินแซบครับกับ อีแม่น้ำ
ยายสินอิ่มแล้ว
โอเค
อิ่มแล้วเด้อจ้ามื้อนี้อิ่มไว้แล้วมื้อนี้
ครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับการเข้ามารับชมนะครับเด้อ
ที่ติดตาม ชมเด้อให้มีอายุวรรณะสุขะพละเด้อ
จ้า
สาธุ <laughs> โอเคขอบคุณมากมายครับฝากติดตามนะผมช่องโจชแนลน้ำเลยครับเด้อตอนนี้ก็มีออเดอร์ขนมจีนอบแห้งครับผมส่งเรื่อยๆครับ
ไม่ได้หวาน
ขอบคุณมากมายครับผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อเลย ID ไลน์ 2511252394 ตัวนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ